ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ พวกเราดอกจันตองแปดนะคะ ขออวยพรให้ตรุษจีนนี้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ
ค่ะยังไงก็กินดีอยู่ดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
แล้วก็รวยๆเฮงๆนะคะ
แต่ว่าตอนนี้กินดีอยู่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชุดแน่นไปหมดแล้วค่ะ
แน่นเป๊ะมากอ่ะ
จริง
อ๋อน้อง
จริงค่ะแบบว่าโอ๊ยไม่มีความสุขแล้วว่าตอนนี้อึดอัดมากค่ะผู้การทีมค่ะ
ซีเจกุ๊บกิ๊บไม่ต้องกังวลใจณจุดนี้เลย
ทำไมคะเนี่ย
นานๆทีเราจะได้ใส่ชุดสวยๆแบบนี้นะคะ
แน่นมากนะคะ
เราก็ต้องเชิดๆสวยๆเข้าไว้ค่ะ
โอเคได้ค่ะ
เป็นผู้หญิงสวยต้องอดทนค่ะอดทนมาขนาดนี้เนี่ยสวยมากค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ
ปีใหม่ตรุษจีนปีนี้นะคะ พวกเราไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจาก
นอกจาก
อ่างเปาใจเอาไว้มาแลกกัน
อั่งเปาใจ เอาไหมมาแลกกัน เก็บมานานต้องให้สักที อั่งเปาใจในนี้นะของดี มีแต่ความรักจริงแบบนี้ ทั้งใจ